เมนูที่ซี่โครงหมูนุ่มๆละมุนลิ้น แล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศหอมทีเดียวครับ เมนูซี่โครงหมูอบกระเทียมพริกไทยดำครับ เริ่มนำกระเทียมกับรากผักชีนะครับ มาโขลกให้แหลกก่อนเลยนะครับ โขลกก็ไม่ต้องแหลกมากนะครับ เอาพอหยาบๆนี่แหละครับ อ่ะ แล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับ เราไปทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ก็เริ่มนำซี่โครงมานะครับ เราจะมาหั่นเป็นท่อนๆตามส่วนของเขาที่ให้มาก่อนนะครับ ซี่โครงก็ควรเป็นซี่โครงของหมูแก่นะครับ เขาจะได้มีเนื้อเยอะหน่อยนะครับ ลองเลือกกันดูนะครับ ที่เนื้อน้อยๆเราไม่เอานะครับ เสร็จแล้วครับ ก็พักไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็มาตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมกับรากผักชีที่เราโขลกไว้เนี่ยครับ ลงไปผัดให้หอมฟุ้งก่อนเลยครับ กระเทียมกับรากผักชีก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว คราวนี้ก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยครับ เราจะผัดซี่โครงหมูของเขาให้สุกก่อนเลยครับ ผัดจนรู้สึกว่าซี่โครงของเรามีเนื้อที่สุกแล้วก็ตึงๆขึ้นมาแล้วไม่ต้องสุกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้เชฟก็จะเติมน้ำลงไปเลยครับ น้ำเปล่านี่แหละครับ เอ่อ เชฟได้พิมพ์ส่วนผสมไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสปรุงรสครับ แล้วก็น้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยพริกไทยดำ เราจะโขลกหยาบๆเอาลงไปนะครับ แล้วก็กระเทียมซอยครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ รอจนน้ำเดือดขึ้นมาแล้วก็ปิดฝาไปเลยครับ เราจะปิดฝาเคี่ยวทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เปิดดูก็น้ำห้วยไปหมดแล้วครับ แล้วก็ เจ้าซี่โครงหมูของเราเนี่ยก็มีความนุ่มไปหมดแล้วครับ ตอนนี้อาผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ซี่โครงหมูของเราจะมีความนุ่มละมุนเลยนะครับ แล้วก็ มีรสชาติมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศแล้วก็พริกไทยดำนะครับ มีความฉ่ำน้ำจะคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ เมื่อกินคลุกกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย เชฟว่าเป็นเมนูที่เข้ากันมากๆเลยนะครับ